สองหนุ่มวัยรุ่นจากนิวซีแลนด์ เดินทางมาท่องเที่ยวที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรก และพวกเขาทึ่งกับความเจริญของกรุงเทพ พวกเขาไม่คาดคิดว่าไทยจะมีรถไฟฟ้าใต้ดิน เช่นเดียวกับในประเทศที่เจริญแล้วอย่างอเมริกาหรืออังกฤษ พวกเขาถึงกับอุทานว่ามันบ้ามาก สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวของสองหนุ่มวัยรุ่นนิวซีแลนด์ ที่ได้เดินทางมาเที่ยวที่ประเทศไทยนะครับ จากช่องของพวกเขาคือช่อง Look Explorer โดยที่วิดีโอนี้เขาได้ตั้งชื่อที่แปลเป็นไทยว่า ครั้งแรกของฉันในกรุงเทพประเทศไทย ทั้งสองเดินทางมาไทยเพื่อเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆ ก่อนหน้านี้พวกเขาไปเที่ยวเวียดนามมาแล้ว หลังจากมาถึงกรุงเทพ พวกเขาเริ่มสำรวจสถานที่ต่างๆในช่วงเช้า เมื่อรู้สึกหิวจึงตัดสินใจหาอะไรกิน พวกเขาได้รับข้อมูลว่าที่เซเว่นอีเลฟเว่นของไทย มีแซนด์วิชชีสที่อร่อยและราคาถูก หลายคนแนะนำว่าหากมาเมืองไทย ต้องลองแซนด์วิชชีสจากเซเว่นอีเลฟเว่น เมื่อถึงเซเว่นอีเลฟเว่น พวกเขาเดินหาแซนด์วิชชีส และพบว่าราคาเพียงหนึ่งดอลลาร์ สองหนุ่มชาวนิวซีแลนด์ทึ่งกับราคาที่ถูกมาก พวกเขาบอกพนักงานเซเว่นว่า แซนด์วิชชีสนี้เป็นอาหารมื้อแรกในไทยของพวกเขา พนักงานเซเว่นเป็นมิตรและน่ารักมาก พนักงานยังสอนคำว่าสวัสดีครับให้พวกเขาด้วย มีเรื่องตลกเกิดขึ้น เมื่อพนักงานเซเว่นที่พูดอังกฤษได้ ถามเขาว่า Where do you come from เขาตอบว่าเขามาจากนิวซีแลนด์ และเขาถามกลับไปว่า Where do you come from คนไทยที่เป็นพนักงานเซเว่นตอบว่า I come from Thailand ทำเอาทุกคนในร้านหัวเราะกับสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากลองกินแซนด์วิชชีสที่อร่อยมากแล้ว พวกเขาใช้บริการรถตุกๆไปเที่ยววัดต่างๆในกรุงเทพ วัดที่พวกเขาเยือนมีสถาปัตยกรรมที่สวยงามและแตกต่างกัน วัดหนึ่งมีพระพุทธรูปทองคำสูงใหญ่ ส่วนวัดอีกแห่งมีการตกแต่งด้วยกระเบื้องเคลือบสีสันสดใส พวกเขาประทับใจในความงดงามและเอกลักษณ์ของแต่ละวัด หลังจากเที่ยวชมวัดเสร็จ พวกเขานั่งรถตุกๆชมวิวกรุงเทพ พวกเขาประทับใจกับบ้านเรือนและสิ่งแวดล้อมรอบข้าง การเดินทางในรถตุกๆทำให้พวกเขาได้สัมผัสกับบรรยากาศ และชีวิตประจำวันของคนไทยอย่างใกล้ชิด พวกเขาชอบความเป็นมิตร และความอบอุ่นของคนไทยที่พบเห็นระหว่างทาง ต่อมารถตุกๆพาพวกเขามาส่งที่สถานีรถไฟใต้ดิน ซึ่งทำให้พวกเขาประหลาดใจมาก พวกเขาไม่รู้ว่ากรุงเทพมีรถไฟใต้ดินด้วย พนักงานที่สถานีได้สอนวิธีการใช้งานรถไฟใต้ดิน ทั้งการใช้เหรียญ การหยอดเงินที่ตู้ และการผ่านประตูเข้าสถานี พวกเขาทึ่งกับระบบรถไฟใต้ดินของไทย เพราะไม่เคยคิดมาก่อนว่า เมืองไทยจะมีระบบขนส่งที่ทันสมัยเช่นนี้ พวกเขาได้เดินทางไปที่โรงแรมเพื่อเก็บสัมภาระ แล้วพวกเขาก็เดินกลับมาที่ร้านขายไส้กรอก ซึ่งก่อนหน้านี้พวกเขาได้แวะสอบถามราคาแล้ว พวกเขาได้ซื้อหมูปิ้งกับไส้กรอกเพื่อลองชิม และเมื่อได้ลองชิมแล้วพวกเขาก็อุทานออกมา กับรสชาติของไส้กรอกที่เขาลองชิม แต่ความที่เขาไปเวียดนามมาก่อน เขาจึงได้เปรียบเทียบราคาของไทยและเวียดนามว่า ราคาที่ไทยนั้นถูกกว่าเวียดนาม แล้วพวกเขาก็ไปต่อที่ ไอคอนสยาม พวกเขาต้องทึ่งอีกครั้ง เมื่อพวกเขาพบว่า ห้างสรรพสินค้าของไทยนั้น เต็มไปด้วยร้านขายของแบรนด์เนมชื่อดัง และความสวยงามของห้างสรรพสินค้าไทย และยังมีร้านขายของใช้ขนาดใหญ่ อยู่ในห้างสรรพสินค้าด้วย หลังจากนั้นพวกเขาได้เดินทางต่อไปที่เยาวราช ซึ่งพวกเขาต้องการที่จะลองชิม ต้มยำและผัดไทย แต่พวกเขาอาจได้ข้อมูลที่ผิดมา พวกเขาจึงเดินตามหาต้มยำราคา ห้าสิบ บาท ซึ่งมันไม่น่าจะมีในเยาวราช พวกเขาจึงเดินต่อไป แล้วพวกเขาก็ต้องทึ่งกับร้านขายอาหารริมทางมากมาย และสิ่งที่พวกเขาได้ลองที่เยาวราชก็คือ ไอติมหลอดที่พวกเขาบังเอิญเจอ แมลงทอดที่พวกเขาเลือกลองกินหนอนไม้ไผ่ และขนมจีบหมูซึ่งพวกเขาชอบมาก และคลิปก็ได้ตัดไปในตอนที่พวกเขาได้เดินทางไปที่ถนนข้าวสาร จุดศูนย์รวมนักท่องเที่ยวต่างชาติ เมื่อพวกเขาเดินเข้าไป พวกเขาได้พบกับนักท่องเที่ยวมากมาย แต่สิ่งที่พวกเขาได้พบเยอะมากคือ ร้านกัญชาที่มีอยู่ทั่วถนนข้าวสาร พวกเขาก็เพลิดเพลินกับมัน แล้วพวกเขาก็กล่าวจบคลิปบนสะพานลอย ด้วยตาที่หวานฉ่ำ จากการท่องเที่ยวครั้งนี้ สองหนุ่มวัยรุ่นจากนิวซีแลนด์ได้รับประสบการณ์ และการเรียนรู้หลายอย่าง การเปิดมุมมองใหม่ พวกเขาได้เห็นความเจริญและความทันสมัยของกรุงเทพ รวมถึงระบบขนส่งสาธารณะอย่างรถไฟฟ้าใต้ดิน ที่พวกเขาไม่คาดคิดว่าประเทศไทยจะมี ทำให้พวกเขาเข้าใจว่า เมืองไทยก็มีความเจริญในระดับที่ทัดเทียมกับประเทศพัฒนาแล้ว การเรียนรู้วัฒนธรรม พวกเขาได้สัมผัสกับวัฒนธรรมไทย ทั้งการทักทายแบบไทยๆ การใช้ชีวิตประจำวันของคนไทย และการเยี่ยมชมวัดต่างๆ ซึ่งมีสถาปัตยกรรมที่สวยงามและเป็นเอกลักษณ์ การเปิดใจรับสิ่งใหม่ การเดินทางครั้งนี้ทำให้พวกเขาเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยเห็นหรือรู้จักมาก่อน และได้เรียนรู้ว่าทุกประเทศ มีความเจริญและความน่าสนใจในแบบของตัวเอง การท่องเที่ยวครั้งนี้ จึงเป็นประสบการณ์ที่มีคุณค่า และน่าจดจำสำหรับพวกเขา ทั้งในแง่ของการเรียนรู้วัฒนธรรม การเปิดมุมมองใหม่ และการมีความสุขกับการเดินทางในต่างแดน หลังจากนี้ก็จะเป็นความคิดเห็น ผู้ชมที่ได้ชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังความคิดเห็นของพวกเขากัน เรามาเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันเลยครับ คอมเมนต์แรกนะครับ เขาได้บอกว่า ฉันมีแผนที่จะไปกรุงเทพสี่วัน ที่นี่เหมาะสำหรับฉัน มีห้างสรรพสินค้าและอาหารชั้นยอด คอมเมนต์ต่อมาครับ เขาได้กล่าวไว้ว่า ฉันรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้มาประเทศไทย ถึงไม่มีรถยนต์ส่วนตัว ก็สามารถเดินทางไปไหนมาไหนได้ เราแค่รู้วิธีเชื่อมต่อกับคนในท้องถิ่น กรุงเทพเป็นเมืองที่เดินทางได้สะดวกมาก คุณลองไปสถานที่ที่นักท่องเที่ยวไม่ค่อยไปเยี่ยมชมสิ จะเห็นราคาอาหารถูกมาก ฉันจะแนะนำตลาดอาหารเย็นแบบไทยอย่างแน่นอน ซึ่งไม่ใช่ถนนข้าวสาร คอมเมนต์ต่อมาเป็นชาวเวียดนามครับ เขาได้บอกว่า คุณไปทานอาหารข้างทางของประเทศไทย แล้วมาเปรียบเทียบกับราคาของโฮจิมินห์เวียดนาม แน่นอนว่าราคามันถูกกว่าอยู่แล้ว คอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์สุดท้ายครับ เป็นคนไทยนะครับ เขาได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฉันเป็นคนไทย ที่ได้มีโอกาสไปเรียนต่อที่นิวซีแลนด์ เมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีที่แล้ว มันเป็นประเทศที่สวยงามและเงียบสงบมาก แต่ก็น่าเศร้านิดหน่อย ที่ผู้คนที่นั่น พวกเขาคิดว่าคุณ มาจากประเทศที่ยังไม่พัฒนา เหมือนกับหลายๆคน เพื่อนของฉันถามฉัน เกี่ยวกับช้างและวิธีที่ผู้คนใช้มันเป็นพาหนะในเมืองไทย และหลายคนไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับประเทศไทยมาก่อนด้วยซ้ำ ครับนี่ก็เป็นแค่ความคิดเห็นบางส่วนนะครับ ไม่ใช่ความคิดเห็นทั้งหมด ท่านใดสนใจชมวิดีโอนี้ ผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร ฝากไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง Thailand Story Today ด้วยนะครับ สวัสดีครับ